เห็นไหมพี่กุ้ง ทุกคนเห็นไหม รักว่าวพี่กุ้งพี่ไปเลยสวยตั้งเงินตั้งเรียบร้อยเงี้ยเลย ไปทุกคนมา
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนรักว่าวเพื่อน วันนี้มาดูกันว่าบังเอียดจะรักว่าวใครเพราะบังเอียดมาที่สนามแล้วบังเอียดเห็นแล้วว่า พี่กุ้งอร่อยเหาะมากันวันนี้พี่ บอกเลยแต่ว่าน้องๆอย่าบอกนะ ถ้าบังเอียดรักว่าวพี่กุ้งอร่อยเหาะ เห็นแล้วยังในช่องพี่กุ้งใครยังไม่เห็นก็ไปดูนะเดี๋ยวบังเอียดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะข้างหลังคลิปนี้นะบอกเลยว่าพี่กุ้งแกทำเอาขึ้นโรยพี่ ขึ้นแบบสูตรรอบนี้ มีน้องๆ FC ทักมาในบังเอียดใน TikTok ไหมที่ดูเอ็ดเป็นไงบ้าง Yo what's up สวัสดีครับวันนี้บังเอียดเซียนทุกอย่างทำเมา ที่คุณครูขอท้าบังเอียดมาให้ลูกศิษย์ทำเมาจุฬาสายแบบนี้ วันนี้บังเอียดรักก็พี่กุ้งมาทำจุฬาสายให้น้องๆเลยพี่ ว่าเห็นพี่กุ้งของในช่องพี่กุ้งบอกเลยว่าขึ้นมันเนี่ยจับจึงจึงจึงจับจับจึงจึงจึงจับจับเฮ้เฮ้ไปแล้วจ้ะเฮ้ รอ FC ไปแล้วบ้านวางกันนะไป แล้วใครรุบรับรับเดียว
มึงเหยียดโปรยไปกันนะ
ปล่อยกันเลยได้นู้ของมังจาทุกคนก็ไปดูที่ช่องมังจาด้วย
เนี่ย
ว่าวหัวใจนี
ไปเลยว่าหัวใจตัวนี้ด้ว่ย
มัน
ขึ้นดี FC ไปเลยหมุนพันนี้เลย
กี่หอกไม่ก็เลยอย่าไปเชื่อหมุนนะแต่ถ้าอยากรู้มันขึ้นดีไม่ดีก็ไปเลยนะพี่นะโอเคเดี๋ยวเรามารักกัน
น่าจะลง
เห็น
คืนนี้เลย
ได้เดียวพี่กุ้งมึงเห็นแล้วว่า
พี่กุ้ง
ตอน
ผม ไปละ
ไปเลยโอเคครับรถดีๆครับบังจาเอาโอเค
เดี๋ยวเจอกัน
สวยจริงเป้ง
โอเค
เอาเราทุกคนเราต่อเลย
เดี๋ยวก็เข้าไปคอมเมนต์ในคลิป
มัน ไปเราไปเลยเราไปเลย
ฟังเสียงพ่อก่อน
ว้าวโอ้
โอ้โห
ย
โอเค FC อย่าลืมเข้าไปเลยช่องบางจาด้วยนะ
หางตึง
ตอนนี้คนเลไม่ถึงพัน
อันนี้ เฮ้ยสิตอนนี้มึงนั่งเปิดคลิปอยู่มึงเห็นแล้วเหลือไปแล้วที่ ทุกคนไปอยู่ทางนู้นไปอยู่ทางนู้นเดี๋ยวมีชี้เลย ชี้เลยนะตามที่มึงอยากชี้นะ นั่นทุกคนเห็นแล้วไหม เห็นไหมเลย เห็นไหม เห็นใช่ไหม หรือไม่เห็น หรือเอาใหม่ ไม่เห็นใช่ไหมเดียว เดียวไม่เห็นพี่กุ้ง เห็นไหมพี่กุ้ง ทุกคนเห็นไหม รักว่าพี่กุ้งพี่ไปเลยสวยตั้งเงินตั้งเรียบร้อยเงี้ยเลย ไปทุกคนมา ไม่ใช่ผมเนี่ยอย่าบอกใครทุกคน หุ้ย ลุ้นเจ้าของใหม่ โอ้ย ตั้งเชือกทั้งเอาเลยเสีย อุ้ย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 อันนี้แตกแล้วปั๊บเลยพี่ มีคนเอามาวางไว้เลย จุฬาทรายไปลองกันไป เหมือนว่าเริ่มเหนื่อยนะ เล่นเยอะ FC
เป็นเยอะ
มันเล่นเยอะเกิน FC เก็บทุกดอก
ทุกดอกทุกเม็ด
เม็ด
มาเดี๋ยวไปบนให้
มีแอ่งกันเหรอตัวนี้
มีเอง
เห็นมันดังมานี่
เองล่องหน ไอ้นั่นโหบ
อ๋อ ไม่ต้องพี่กุ้งทายอย่างเดียว
โอเค
ระดับบังเอียด เดี๋ยวไปเช็คลงก่อน ฮัลโหล วายุเหรอ วันนี้วันที่20เท่าไหร่นะ 22ลมมันหมุนไปทางไหนอะ
22 หมุนทุกทิศ
อ๋อหมุนทุกทิศช่วยไม่ใช่ อ๋อตะวันออกเฉียงเหนือออกปลายปลายเทมไปตะตีนดับตาออกอีกนึง โอเคได้ แค่นี้นะมาตั้ง ไป ยังไงจะวางว่าน้องๆดูนะ
วาง สวยเลยวันนั้น
เฮ้ยใช้ได้พี่กุ้ง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มาทุกวันก็ดีนะ พร้อมไหม เอาเฮ้ย
พร้อมที่สุด
FC พี่กุ้ง
โอ้ยหัวทิ่ม
FC ติดมือมึงเงียนไม่พังก็โห มันเป็นสูตรได้เลย FC มันเป็นสูตรใช่ไหมพี่กุ้ง
ใช่เป็นสูตร
ฮึบ
ว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่กุ้ง อุ้ยสายจริงพี่กุ้งเหรอนี่ โอ้โหนี่ขนาดปล่อยเชือกไปสั้นนิดเดียวนะ โอ้ใครคุณทำเอานี้ทีนะ ว้าวแทง ปวดหัวเลยพี่กุ้ง เอ้ยไม่ใช่พี่กุ้งไง มา มือแล้วก็พี่กุ้งให้มาถ่ายขึ้นไปนะว้าย ขึ้นดีแค่แล้ว ว้าย ใครทำวะ ใครนะใครทำนะตัวนี้
ไปกุ้งไปกุ้ง
ทุกคนเดี๋ยวเรา ว้ายพี่กุ้งขายไหมตัวนี้
น่าจะขายนะ
มันก็ดีอ่ะจริงพี่กุ้งเหรอ
ให้บังเอียดบอกราคาไปเลยเท่าไหร่
3,800
ชนเป็ดสวย
เนี่ยทุกวันนี้มันขายว่าไม่ได้ตัวเดียว
นั่นน่ะนะ
ป้อเล่งน้ำเท่าไหร่บางอย่างบอก3,800ไม่รู้ใครไม่ซื้อเลยไม่รู้เลย
เพลงแรงเลยเราเป็ด
แพง แล้วดูนะว่าแพงไหมนะบางอย่างจะคดนั่งนี่พี่กุ้งบางอย่างจะนั่งตรงนี้ คดแล้วมาดูกันว่าจะถึงมือไหมนะมาเลยนะ บอกว่าว่าวถ้าไม่ดีจริงนะมันไม่มาถึงนะ นี่ทุกคนชาย โอ้ชายไม่ว่ามันแทงก้นหัวพี่กุ้ง
โอ้พ้นหัวลุย
มันแล้วมันเรียบรัดนะพี่กุ้งนะ
มัน
เห็นไหมไม่ต้องดึงปีกให้เสียเวลาแล้วพี่กุ้งเนาะ
ใช่ใช่
เพราะถ้าดึงปีกมันติดยากทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะกดลงมาแบบไม่มีเซียนคนไหนทำได้อ่ะทุกคนใครทำได้ก็บังเอียดท้าเลยนะ ทำเหมือนบังเอียดทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าบังเอียดจะทำได้จริงเหมือนที่เห็นโม้แล้วหรือเปล่า
ว้าวว้าย
นะทุกคน
ว้าย
นะทุกคน
ว้าย โอ้โหยพอดีเป๊ะเลย
พอดีกับผีให้พอมือแล้วเชือกเอ็นขอบไปเสือโอ้ยทุกคนว่าตัวนี้มีอาถรรพ์นะเสือ
อาถรรพ์
ขอบ
มันขอบไม่ใช่มา
ไม่เดี๋ยวบังเอียดให้พี่กุ้งเล่นเลยนะ พอพี่กุ้งมาอยู่นะไปพี่กุ้งมาลองเล่นดู
นี่เรารักว่าพี่กุ้งมานะ
นี่ทุกคน นี่เจ้าของว่าวนะพี่กุ้งอร่อยเหาะนะฝากเข้าไปติดตามช่องพี่กุ้งอร่อยเหาะด้วยทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ครั้งต่อไปทุกคนจะเห็นคลิปพี่กุ้งขึ้นมากดเข้าไปเลยและกดใจกดติดตามกด subscribe ไปพี่กุ้งโยนนะน้องเลย โยนนะพี่กุ้งโยนว่าวพี่กุ้งโยนว่าวพี่กุ้ง
โยนมันปลื้มบังเนี่ย
โยนทุ่มไปเลย
มันปื้นะ
โยนทุ่ม ขึ้นโรยนะพี่กุ้งนะ
ว้าว
นวดสัตว์กดแล้วเดี๋ยวเชือกกันบาดมืออะไรนะ ขึ้นโรยพี่โล ใครทำที่ตัวนี้ขึ้นโรยหน่อย
ว้าว
อ๋อ ไหนพี่กุ้งลองปล่อยไปสักครึ่งขวดเต็มขวดเลยที่ว่ามันจะเป็นหรือบ้าง
ได้เลย
โชว์น้องๆนะว่าจะแบบตึงไหมนะ ถ้าเรามาปล่อยที่ร่มไม่ใช่พื้นนี่พี่กุ้งนะ
มัน
ร้อน
จะเป็นลมแล้วน้องๆ
ใช่ใช่พี่ โอ้จะขึ้นดีหน่อย FC ขาดไหมพี่กุ้ง
ไม่ขาด
เชือกเอ็นนี้บอกเลยว่ารับน้ำหนักได้30 ปอนด์
ถ้าขาดลมมีมอเตอร์ไซค์
ไม่แต่ว่าเชือกกันต่อแล้วไหมไม่รู้
โตแล้วนะ
อ๋อต่อแล้วนะ โอ้ยพี่กุ้งนิ่งกึบเลยเห็นมันไม่สายเลยอ่ะ
ไม่ใช่มู
อ๋อพี่กุ้งไม่ทำรูให้มัน
คือมันสายเฉพาะตอนขึ้น
อ๋อ
ถ้ามันโดนลมแรงผมตั้งระบบไว้ให้ไม่สาย
อ๋อมันอยู่ที่ระบบด้วย
ใช่ตั้งระบบไว้
เห็นนิ่งกึบเลยว่าจุฬาเลยอ่ะนิ่งกึบเลย โอ้โหทุกคนว่าจุฬานิ่งกึบ พี่กุ้งตัวนี้ขึ้นดีจริงแต่ว่าตั้งแต่เห็นมานะ
คุณดีเนาะ
โอ้นู้ทุกคนเลยนู้ ขึ้นไปแบบตั้งกลุ่มอยู่เลยนะไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยนะ
สงสัยมันกลัวอายบังเอียด
รู้สึกไหมตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าภูมิใจให้ทุกคน
ภูมิใจไหมทุกคน
ใจมาก
แล้วคุณคิดว่าคุณจะทำ YouTube ต่อไหม
ทำโตอยู่แล้วทุกคนถ้าทุกคนมาช่วยให้กำลังใจพี่กุ้งอร่อยเหาะนะ
ไม่ยอมไปไหม โอเคทุกคนจากนั้นพี่กุ้งต้องกดว่าลงมาได้แล้วเพราะร้อน เราจะได้กลับบ้านกันสักที
ได้ นี่การขดว่าวก็ต้องขดแบบนี้ทุกคน
มาดูนะทุกคนนี่เซียนกระบี่อีกคนนะมาดูกันว่าเขาทำเหมือนกันได้ไหม
เพราะว่ามันจะทำให้เชือกแน่นอยู่ในขด
แน่นไหมว่าจะถึงมือไหมนะอะไรนะ
ให้มันขดอยู่ในเคส
เฮ้ยแต่ว่าพี่กุ้งลมมานะ
ลงมาวันนี้บ้องมาทำอะไรอยู่นี่วันนี้
ไม่รู้บางหมัดล่างหยอกบนอยู่ข้างบ้านหลายๆเพียว แต่บอกเลยว่าตัวนี้ ขึ้น
ดีหนัด
ขึ้นดีหนัด
จริงๆตั้งแต่ทำมา
ทุกตัวก็พี่กุ้งขึ้นดีหนัด
2-3 ปีนี้ตัวนี้ขึ้นดีสุด
มันนี่สุดยอดเลยมึงเห็นก็ชอบนะตัวนี้
เดี๋ยวไว้
นี่สูตรนี้นะมึงเห็น คิดไว้ในหัวหรอกไม่เคยทำ
เนี่ย
มัน คือพอเห็นพี่กุ้งตั้งใจก็เลยลองให้ทำใน ไม่คิดว่ามันจะขึ้นดีนี่พาไปแข่งได้ด้วยทุกคน
พอไปแข่งได้เลยแบบ
ไอ้นี่มันเห็นไม่ได้โม้นะตอนที่มาพี่กุ้งชักอะไรเดียวนะพ้นเลยนะพี่กุ้งนะ พ้นนี่คือหลบหลังเลยนะ
หลบหลังเลยเราต้องหันหัวไปแบบนี้เลย
หลบบ้าน อู้มันลืมลมไปเลยนะว่าลมอยู่ฝั่งไหนทุกคน
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่าพี่กุ้งจะทำเหมือนกันได้ไหมมันอย่าเลื่อนที่นั่งนะพี่กุ้งนะ
อ๋ออย่าเลื่อนที่นั่งเหรอ
มันเรามาดูกันว่าพี่กุ้งจะทำได้ไหม
น่าว่าไม่รอด
น่าทุกคนว่าวอยู่ข้างบน นู่นทุกคนว่าวไม่ใช่อยู่ต่ำๆนะ ประมาณสัก300 เมตรนะ กอดกัน3 วันดำปื้ดนี่ ไม่คือ ไอ้นู้ว่าวอยู่ไม่ไกลแล้วสิแต่ว่ามันจะอยู่ที่จังหวะลงตอน
นอนเลยนี่ทุกคน
นอนกดเลยนะ
นอนเลย
มาดูนะ จังหวะนี้ว่าพี่กุ้งจะทำได้เหมือนบังเอียดไหมที่บังเอียดขี้มูตรงไหนนะ ถ้าพี่กุ้งทำได้นี่บังเอียดไม่น่ามูนะ ดูนะดูทุกคน
ไม่น่ารอดบางอย่างเลยมันอยู่ตรงหัวแบบเนี้ย
ไม่มันว่าวมันขึ้นดีพี่กุ้งไม่ต้องกลัว โอ้ยสายอกสายอะไรก็ไม่ต้องแต่งเลยทุกคน
แต่ว่าเสียอย่างเดียวนะลายแบบว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้นะ
FC นี่เห็นไหมเสียเราตัวจริง ไม่ถ้าพี่กุ้งไม่ขี้ค้านติดไม้ลาวเลย
ฮะ
ติดไม้ลาวเอาลายที่สวยที่สุดเพราะว่าตัวนี้มันเป็นว่าวที่ดีแล้ว
ใช่ไอ้ตัวนี้เราจะเก็บไว้เพราะว่า
มัน เก็บไว้ไปเผา
มันเผื่อไม่มีไม้ปืนมาเอาไม้ปืน
มัน
ดูทุกคนดู
นั่งคิดดูเลยเอา ดูเห็นไหม โอ
ว้าว้
ยเห็นไหมพอพี่กุ้งทันพอ
ว้าว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูทุกคนเล่นเช็คลั่นได้ FC เล่นเช็คลั่นได้ทุกคนดู โอเคทุกคนอย่าลืมเข้าไปติดตามแล้วก็ดูคลิปต่อไปที่บังเอียดปักไว้ด้วยเพราะว่าคลิปนี้จะได้รู้ว่าสูตรและที่พี่กุ้งเล่นน้องแรงมันจะเป็นยังไงทุกคนไปฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้พวกเราด้วยพวกเราลาไปก่อนเจ๊งแม่งพังเปียดำปืด
ปังเปียก ดำปืด
ไปทุกคนกลับบ้านร้อนเลยเมียโทรแล้วกลับบ้านนะ